ร่วมสุขภาพดีโดย โรงพยาบาลเวชธานี
ปัญหาหนักอกหนักใจของหนุ่มๆสาวๆที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็คือการลดน้ำหนักนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยก็มีวิธีการที่แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็ใช้วิธีการออกกำลังกาย อดอาหาร หรือแม้กระทั่งการกินยา แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเราลดน้ำหนักแบบผิดวิธีเนี่ยสามารถที่จะเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ มากมายเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณหมอนะคะ ถึงวิธีการลดความอ้วนแบบใหม่ รับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ไปคุยกับคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะธัญญาก็อยู่กับนายแพทย์บุญเลิศอิมราพรอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะได้ข่าวว่าทุกวันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีทางการแพทย์เกี่ยวกับการลดความอ้วนเหรอคะ
ใช่ครับ ก็คือเป็นเทคนิคที่เรียกว่าบอลลูนลดความอ้วนครับผม ซึ่งเรานำเข้ามาจากทางยุโรปนะครับ
ค่ะ แล้วบอลลูนลดความอ้วน วิธีการทำงานมันยังไงอะคะคุณหมอ
ครับ ก็คือหน้าที่ของมันก็คือบอลลูนเนี่ยจะเป็นตัวที่เราไปวางไว้ในกระเพาะอาหารของเรา
ค่ะ
นะครับ โดยเราจะเติมน้ำเข้าไปในบอลลูนนะครับ เพื่อให้บอลลูนมันขยายตัว แล้วมันก็ไปแทนพื้นที่ในกระเพาะอาหารของเรา
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกอิ่มเหมือนเวลาเราทานอะไรเยอะๆเราก็จะรู้สึกอิ่มไม่อยากทานเพิ่มถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราทานมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เรามีอาการอืดแน่นคลื่นไส้อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยทานน้อยลง พอทานน้อยลงเรื่อยๆ น้ำหนักก็ค่อยๆลดลงตามสัดส่วนของคนไข้แต่ละคนไปนะครับ โดยเฉลี่ยก็จะลดประมาณ 24 กิโลใน 1 ปี เพราะว่าบอลลูนเราจะวางเอาไว้ในกระเพาะอาหาร 1 ปีครับ
ค่ะแล้วต้องเอาออกไหมคะ
ใช่ครับ พอครบ 1 ปีเราก็นำเอาออกจากกระเพาะอาหารของเราด้วยการส่องกล้องนะครับ ไม่มีแผลผ่าตัด
คุณหมอคะแล้วข้อดีของการลดน้ำหนักด้วยการใช้บอลลูนที่ไปใส่ไว้ในกระเพาะคืออะไรอะ
ครับ ก็คือด้วยประสบการณ์ของทางโรงพยาบาลเราที่เราใส่บอลลูนมาแล้วร่วมกว่า 300 เคสนะครับ ก็ทำให้คนไข้เนี่ยปลอดภัยนะครับ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง แล้วก็เป็นการใส่บอลลูนด้วยการส่องกล้อง เพราะฉะนั้นพักฟื้นก็ระยะสั้นเพียงแค่ 1-2 วันเท่านั้น แล้วก็ไม่มีรอยผ่าตัดใดๆนะครับ แล้วก็คนไข้ก็จะมีความสุขกับการลดน้ำหนักนะแล้วพอเมื่อครบ 1 ปีเนี่ยพอเอาบอลลูนออกจากกระเพาะอาหารปุ๊บคนไข้ก็สามารถจะ ควบคุมการกินอาหารของตนเองต่อไปได้ครับ
สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักที่ลดไม่ได้สักทีก็สามารถที่จะมาปรึกษาคุณหมอในเรื่องของการทำบอลลูนที่เอาไปไว้ในกระเพาะอาหารนะคะ สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI